ก็ได้ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง Tplolez นะฮะ กลับมาแล้วครับกับ King Legacy นะฮะ หลังจากที่เรานั้นได้ห่างหายไปนานมากๆนะ เพราะว่าผมสอบอะนะ คือเอาจริงๆก็คือผมก็คือดูติวสอบนะระหว่างสอบเข้าม .สี่ นะคือตอนคือตอนเนี้ยผมอยู่ม .สาม สอบแล้วตอนนี้ก็คืออยู่ม .สี่ ไอ้ย <laughs> ขอแป๊บนึงนะ เริ่มมึนกับตัวเอง
A few minutes later.
คือผมอยู่ก่อนหน้านั้นผมอยู่มสามนะฮะ แล้วก็ดูแล้วก็สอบเข้าแล้วก็อยู่มสี่ตอนนี้มสี่แล้วนะฮะ ผมขอโทษด้วยผมทำให้ทุกคนงงนะ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าไอ้ quest ที่อยู่ตรงหน้านี่มันคือ quest อะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมไปรับ quest ไอ้จากเจ้าเนี่ยมาเนี่ย ผมกดตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็นี่นะเดี๋ยวเราเมื่อกี้มีให้กดเอาเนี้ยอ่ารู้สึกเมาเอามากลับมาที่เดิม แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย โอ้โห โดม มึงซื้อมาอวดใครหรือเปล่าวะแม่งซื้อผลมาอวดใครหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือเราต้องทำยังไงบ้างวะเนี่ย ผมจำได้เลยว่า ไอเรือหานี่แม่งไม่ดี reset ตัวตายแม่งเลยอะเรือหานี่แม่งไม่ดี